แก๊งซามูโดนยำอ่ะ
เด็กแม่งโคตรแรงเลย
ไปเอาไปแม่สไลเยอร์สไลเยอร์ ไปไหนสวยเดี๋ยวสไลเยอร์ หัวหน้าแก๊งซามูด่าขาด ซามูไอ้โง่เนาะเย็ดแม่หัวหน้าแก๊งซามูส่งส่งบอลทีเตะ ตั้งนานทำทางไม่ส่งไม่ไหวหรอก ไม่มีมันมืดชิ้นเราเลยยิงบ่เข้าโกเนาะ ใช่ตัวมีแต่กูไม่เข้า
เฮ้ยบอกว่าถ่ายจับบอลลูกเนี่ยเฮ้ยบอกว่าถ่ายจับบอลลูกเนี่ย
หน้าแก๊งซามู
อุ้มขาอุ้มขา
แม่งแค่นี้ แม่งเอาใส่
โอ้โหนี่ทีเลยเหี้ย
ดูครับดูครับ
ดูฮะ เฮ้ยพี่น้อง
ไปไหน
เฮ้ยพี่น้องตกเว้ย
โอ้ยเก็บแล้วไป อะไรวะ เขียนเขียน ไป ยิงมันเนี่ย
เฮ้ย เก็บที่น้องสวย
แก้วกูเนี่ย หน้าตา มึงเห็นลมบอลเนี่ยมึงอยู่แก่งไรเลย มึงเห็นลมบอลเนี่ยอยู่แก่งไรเลย ลมบอลเนี่ย นี่กับกูเนี่ย โคตรโตเวอร์เนี่ยเดี๋ยวกูถามให้เราเรามึงกล้าเถียงเลยกันเดี๋ยวเขา ไอ้เหี้ย แม่งถ้าเกิดกูเถียงแม่งอยู่คนเดียวกูโดนลงทันแม่งทำไง
นะ
รู้ตัวไหม
มึงอย่าพูดเลยเฮียมึงอยู่ทีมนั้นมึงพูด
ยังไง
เออมึงอยู่ทีมเราดีกว่าเฮ้ยเราโทษ
พอพอกูรับได้แม่งชมกูพอกูพลาดแม่งลุมกูสัตว์
บอกอย่าทางทางขาทางขา
แล้วเวลากูรับได้นะโอ้โหแม่งสุดยอดเลยเหี้ยแม่งเท่อะแล้ว
โจฮาร์ดนะพี่
เออเหี้ยตอนกูรับได้เป็นโจฮาร์ดเหี้ย
รับค่าโจเกม
สัตว์ มันเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้ก่อน
โอ้ย
ว่า
เดี๋ยวสูงมั่ว สูงผมเช็ด ครับผม
สูงกว่ากัน
บาน โอ้ย ผมเส้นหนึ่ง เฮ้ย เข้าทีมเรา เพี้ยน แล้วมึงชอบไหมอ่ะ
เธอระวังเมื่อยนะวันนี้เธอซัดไม่ยั้งอะ
แมท แมทอะไร โอ้ย บัง
ดีไหมเธอชอบปะ
ฮะ
เธอชอบไหมอ่ะ
แต่แรงยังไม่มา
อะไรนะ
แรงยังไม่มา
แม็กซี่ เมสซี่
เขาติดยูโดไปเยอะมากเลย
ไม่ได้ว่าเพี้ยน
การเดินการต้องปรับเป็นมวย
โกแฝกไอ้เหี้ยนะครับบนไฟเว้ย
เธอโดดไม่ได้เธอเล่นยูโดมาตั้งกี่ปี
ได้มันต้องปรับได้ ตอนนี้ยังเดินขาชิดอยู่เลย
เออ
เนี่ยแมสซี่ป่ะไอ้เนี่ยเมสซี่ บอกผมเมสซี่ แต่แต่แต่ว่าเนี่ย ที่คนโตแต่ว่าเนี่ยลูลูนี่แต่เนี่ยลูขี้ ลูตุน
อยากลองต่อยอ่ะ
อะไรนะ
อยากลองต่อย ใส่นวมก่อนได้ปะ ต่อยกระสอบทราย
เดี๋ยวเธอก็ต้องขึ้นตามไป
ขึ้นได้เหรอ เขายัง
ไม่รู้นะพี่ออฟก่อนพี่ออฟก่อน
ออกจากโอ่ง ปัง อิน ปัง อินไม่มี
วันนี้อาจารย์เน้นนี่ เน้นขา
การดีการดีการดีเออ
อ่าลูกบ้าน ลูกบ้านบอล โอ้นี่บอลตำบลระดับตำบล เออตำบลแล้ว ตำบลมึงบอลหมู่บ้านตัด
ไม่ใช่
บอลบอลหมู่บ้านระดับจังหวัดเป็นไง โอ้ขนาดระดับจังหวัดตอนมาเด็กกูไปเที่ยวงานเลย เขามาเดินเล่นเฉยๆ มึงเคยดูไหมไอ้ คู่กับไทยอ่ะเขาอ่อยกันให้
อ่ะอ๋อ